ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกไหลเป็นลำคลองนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปสำรวจดู ตรงนี้ก็จะมีน้ำไหลเนาะเป็นน้ำตกไหลลงมาเนาะ ตามธรรมชาตินะครับเนาะ น้ำใสไหลเย็นสบายสบายเนาะ ก็จะเป็นลำคลองเนาะถ่ายภาพบรรยากาศให้ เพื่อนๆได้รับชมนะ ก็จะเป็นโขดหินสวย ตรงนี้น้ำก็จะลอดไหลลอดใต้พื้นใต้โขดหิน นะครับเนาะ ก็จะเป็นมีโขดหินเนาะ เนี่ยไหลลงลอดใต้พื้นนะครับเนาะ ก็จะมีเถาเครือมี ชาวบ้านมาหาของป่านะเพื่อนๆ ทางตัวนี้ก็จะลงมาได้เนาะก็จะมาฝั่งนี้นะครับ น้ำลอดใต้พื้น นะครับน้ำลอดใต้พื้นเนาะ ก็จะเป็นโขดหินเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเทิบเป็นโขดหิน ฝั่งนู้นก็จะมีร่องหินแตกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโอ้บันไดลิงนะครับเนาะ อ๋อนี่เป็นร่องหินแตกนะสุดท้ายแล้วเนาะ บรรยากาศนะครับเป็นต้นไทรเนาะ เป็นลำคลองเนาะก็จะมีถ้ำมีอะไรนะเดี๋ยวพาไปสำรวจเนาะ อ๋อตรงนี้น้ำลอดใต้พื้นนะครับ ฝั่งนี้น้ำก็จะลอดลงใต้พื้นนะเพื่อนๆลอดลงไปทะลุนู่น จนถึงนู่นนะ ดูนะครับลอดลงพื้นเลยครับ เนาะ ยาวก็ประมาณน่าจะ เป็น100 เมตรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเนาะ ชมบรรยากาศซอกหินตามธรรมชาติเนาะ เป็นร่องหินแตกลงมาเนาะ ก็จะพามาสำรวจดูว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ก็เป็นเถาวัลย์เนาะ เป็นเถาวัลย์เนาะ เป็นเถาเครือ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนะครับร่องหิน โอ้ร่องหินเข้าไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นหัวยืดออกมาเป็นหินแปลกๆเนาะ สำรวจหน้าผาเนาะเป็นโขดหิน ตัวนี้ก็จะเป็นร่องหินแตกเนาะ เป็นผาหิน เป็นผาเทิบนะเป็นชะง่อนผาหินเนาะ บรรยากาศป่านะครับเนาะร่องผาหิน
หายไปตอนไหน
บรรยากาศร่องผาหินผาหินสวยงาม ทางเดินก็จะมาตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าผาเนาะเป็นซอกหรือเข้าไป เป็นปล่องรูเข้าไปเนาะเป็นเทิบผาหินนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าผาเนาะ หน้าผาก็จะเป็น หน้าผาเนาะก็จะเป็นหินถล่มลงมาเนาะเป็นรอยหินแตกเนาะ ไม่มีอะไรนะครับเนาะ เนี่ยเป็นร่องหินถล่มลงมาเนาะ เป็นร่องหินแตกเนาะ ฝั่งนึงก็จะเป็นร่องหินมีหิน ถล่มลงมาเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้จะเป็นหินยื่นออกมานะครับเนาะเป็นหินยื่นออกมานะตามธรรมชาติเนาะหินทรายเนาะ อันนี้ก็สามารถนั่งพักได้หลบฝนหลบแดดได้เนาะ เป็นหินยื่นออกมานะครับเนาะก็จะมีลมพัดเนาะช่วงนี้นะครับเนาะ บรรยากาศเย็นดีมากนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นเพิงถ้ำเนาะ ก็เคยถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้เนาะ ทางที่ผมเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะ อันนี้ก็จะเป็นเพิงถ้ำเนาะ เป็นเพิงถ้ำข้างในก็จะเป็นร่องหินแตกออกไปนะครับเนาะ ข้างบนนะก็จะมีหินอีกชั้นหนึ่ง ก็จะปกคลุม รกหน่อยนะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าผาเนาะ ตอนนี้ก็สามารถนั่งพักได้นะมีแสงลอดลงมาเนาะ มีน้ำไหลลงลอดใต้พื้นนะเพื่อนๆ มีน้ำไหลลอดใต้พื้น เอาเป็นเทิบเนาะตรงนี้ มีกลิ่นค้างคาวนะครับโชยมาเนาะ
ที่มันก็บ่ที่มันก็หาเนาะ
บริเวณเพิงหินเพิงถ้ำเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศ มีสายน้ำไหลลงมาเนาะ บรรยากาศก็อากาศก็ร่มรื่นเย็นดีนะครับเนาะ น้ำลอดใต้พื้น ตัวนี้ก็จะเป็นซอกเป็นหลืบเข้าไปนะ บรรยากาศเพิงหินเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เพิงหินเข้าไปเนาะเป็นลอดเข้าไปเนาะมีดอกไม้ป่าเกิดขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเนาะ ร่องน้ำเดินไปข้างล่างนะ ข้างล่างก็จะเป็นเพิงหินเพิงถ้ำเนาะ น้ำลอดใต้พื้นนะครับเนาะ ก็จะพาชมบรรยากาศนะเดินป่าเดินเขาตามลำคลอง เนาะเป็นซอกหินเนาะเป็นหลืบเนาะ ข้างล่างเนาะก็จะมีดอกไม้ป่าเกิดขึ้นนะ